สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพิชชี่ค่ะ
แนนนี่ค่ะ วันนี้จะมาทำโครงงานคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะสำหรับโครงงานคณิตศาสตร์ของเรานะคะ มีชื่อเรื่องว่าการทำสเปรย์ไล่นกนะคะ โดยจากพริกและกระเทียมสำหรับขั้นตอนวิธีทำจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถึงห้องช็อปคหกรรมแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีทำจะเป็นยังไงไปชมกันด้านในเลยค่ะ
นะคะเราก็จะใช้กระเทียมครึ่งกิโลนะคะนำมาปอกเปลือกแล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทำขั้นตอนการทำต่อไปนะคะอยู่ด้านหลังนี้ค่ะนะคะ ตามเลยค่ะ ค่ะก็จะเป็นการโขลกพริกแบบละเอียดนะคะ
ตาท่านอยู่ว่าเสียครับ เอาใส่มือไป แต่เที่ยงเนี่ยแต่เที่ยงกับเสียกันเนี่ย
ดูจากหน้าคนตำนะคะ ก็จะแซ่บเวอร์เลยนะคะ แต่ว่าเสียใจด้วยค่ะเราไม่ได้เอาไปกินนะคะ เราเอาไปไล่นกกันนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อที่มีพริกนะคะ ที่โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พูดแล้ว พูดไปว่ามัน ใช่อีกใช่อีกใช่หมดเลย
ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคนพริกให้ละลายเข้ากันกับน้ำนะคะ
เหนียว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ
ก็จะกรองเอาน้ำในส่วนของพริกและกระเทียมที่เหลือนะคะ เราสามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้ เช่นกะเพราค่ะ
ไม่เหมือนแนวไว้เลย
นะครับพวกเราจะมาสาธิตการ ฉีดน้ำยาไล่นกนะครับ สาเหตุนะครับ มีนกมาอยู่เกาะอยู่บริเวณนี้เวลาตอนกลางคืนนะครับทำให้มีเศษมูล ของนกนะครับทำให้เราต้อง ผลิตน้ำยา ไล่นกแบบนี้มาฉีดนะครับ เอาละครับ
ยับ